โอ้โหรังนี้ใหญ่นะครับสุดยอดเลยครับผม
อู้ยาไปฝุ่นอีกเว้ย
ดูครับ ดูความหนาแน่นนะครับ
ไปแล้ว
โอ้ครับ กินกลางเลยครับโอ้โห
โอ้โหมันจะขี้ดี
โอ้โห ครับผมก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบนึงนะครับผม ก็เป็นผึ้งโพรงรังที่3นะครับตอนนี้ พี่พานของเรากำลังเดินเข้าไปดูนะครับผม นี่ครับ
มันจะโกนไงเว้ยตัวนี้ ยังแง่หลาย
โอ้ยมันก็มือเขาคือกันนะมึงหันเนี่ย
มือขุดครับ สั่งมาจากนิวซีแลนด์นะครับ
จังหันร่มมาเลย จังหันร่มมาเลย
เอา ขุด
เอาเนี่ย เอาเพิ่นเนี่ยทางนั้นโอ้ยเห็นแต่ว่าก็ได้
ออกที่เหรอ
เอาเลยเอาเลยไว้
มันต้องเอาเสียมซับออกเลย
ซับออกก็ลุงศิษย์นั่นนั่น
ขาก็บ่แล้วมา ซับโดดไม่ใหญ่ๆก็ซับโดดบ่แม่นเสียมเฮาหรอก
นอนเตรียม
ซับเห็น
นอนเตรียมเด็ก
ดามเสียมหักโลด
บ่แม่นเสียมเจ้าของคือกันบ่เฮียน
เดี๋ยว
เฮ็ดงานนำกัน
ถึงไว ห่วยเฮ็ดแนวนี้ โอ้ย
มีเรื่องเหรอ
มีเครื่องเด้อมีเครื่องเด้อ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
อาถุงบ่
เอาถุงเอาถุงครับเอาถุง ถึงแล้วลุงศิษย์
เครื่องเลย
ไม่ต้องปานนั้นดอกมันบ่ได้สูงปานนั้น เป่าใส่คนหรือเป่าใส่หยังก่อนเดิน
อู้งามเลยตัวนี้
โอ้โหรังนี้น่าจะสุดยอดนะครับดูครับผม โอ้โห
โอ้ขวดเลยเว้ย
มา เอาไม่ข่อยเอาไม่ข่อย โอ้ย
เข้าใส่ ทำงานมันก็ถอยออกมา
เจ้าหน้าตาคนเด้อ
เฝ้าขวนใส่มันถอยเข้าไปใน เฝ้าลงต่ำๆนี่จี้
โอ้ยโดนหน้าไปทีนึงครับ โอ้โห ผมมีกลิ่นจากรังที่แล้วนะครับ ผมโดนผึ้ง หลวง รุมนะครับเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็น โอ้โหรังนี้ใหญ่นะครับสุดยอดเลยครับผม
โอ้ยาปุกคนนี้เว้ย
ดูครับ ดูความหนาแน่นนะครับ
เดี๋ยว
ลูกว่า
เอาตัวนี้ก่อน นี่ก่อน
คือไม่เห็น
เนี่ยได้คนมาหาเห็ดเว้ย
โอ้โห ดูรังนี้สุดยอดครับผม
รถไม่ตายเลย
เอาก่อนนะเนาะ
บอกว่า
เฮ้ยสุดยอด
คนเฮ็ดปวก
นี่วันใต้สองคน มีบ้านมีบ้าน
โอ้
เอาเลยตอนนี้ เอาเลยที่นี่
ไปแม่เสียสูงให้เขา
อ่า
เจ้าถ้าจับขี้ดินดีเลยถูกออกเลยอ้าย
ไปหลุดมือให้เจ้า
<laughs> เอาตัวพุ่นก่อนสิเอาทั้งหนาก่อน
ฮะ
มันสิบ่ขาดบ่
ได้แล้ว
โอ้โหครับ
โอ้โหเป็นหัวเลย
หินกลางเลยครับโอ้โห
โอ้โหไม่แต่ขี้ดิน
บ่เล
โอ้โห
ย งามงามงาม
ดูครับ
เอา
เอามานี่มาสิ จับถุงให้บีขี้ดินออก นี่ขี้ดินนี่หัวมันออก
ป่า
ห้ามเอื้อ
โอ้โห เกสรเยอะไปหน่อยครับ
ใจเย็นใจเย็น
นะ
เอาจังไหนใจเย็นๆในบ่ทันเดียวอยู่
ดิน
<laughs>
กะบีขี้ดินออกนำนั่น ถุงมือนั่น
ตัวนี้ จะมาทางไหนเนี่ย
มีบ่ตัวหน่อยๆยำ
เครื่องตม
ต้ม
อืม
น้ำคือของผม
เฮ็ดน้ำผู้ตม
อืม
น้ำผู้ตม
เข่ง เข่งเข่ง
ขี้ดิน น่าจะเอามีดปาดใส่เจ้า แสบคือเขา
เดี๋ยวที่เก่า
ขันใส่ล้าง พอดีนะนี่ได้อยู่
บ่มีลูกมันดอกลูกน้อยเดียว
ดูมันมีแต่น้ำ
อ่ะทั้งปวดทั้งปวด
ยังเฮ็ดเนี่ยน้ำ นี่คือเฮ็ดเนี่ย
มา
เอากิน
โอ้โหครับ ดูพานประสิทธิ์เอาออกมาครับโอ้โห โอ้โหสุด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 
เอา
เอาแน่ไร
ถือสองมือคุณที่ละ
มือสองมือ
ครับผม
อันนี้น่าจะเป็น ตัวอ่อนนางพญานะครับ
ขี้ดินออก
นี่เดี๋ยวไหนวะเดือย
ยอดครับ
มาอะไร
อ่ะเอาไป
อ่า
เอาไปวางกันก่อน
พอแล้วพอแล้ว
ยังหนึ่งมันบ่
บ่เอาบ่เอา
บ่เอาตัวนั้น
บ่เอาบ่เอา ปิดเฮ้าปิดไว้
เก็บ
ขี้บ่ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เดี๋ยวสองพอเอือนเด้อ แล้วก็เปิดน้ำไว้ตอน
นี่
นะ
น้ำเปิดบ่ได้ เปิดวิธีใดนะ
เหลือชิ้นหนึ่งนะครับ อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เผื่อเขาจะอยู่นะครับผม
ง่ายอยู่นะตัวนี้
อืม
อยู่โดนมายังตัวนี้
เดี๋ยวพี่น้อง
ไก่น้ำมายังตัวนี้ พี่น้องข้างในเหรอ
ดูครับ
อืม
โอ้โห
พี่น้องข้างในเหรอ
น้องทั้งหมดเนื้อมาจะคุณดิ
ดูครับ หลังนี้ได้เยอะเลยนะครับผม
อืม
ดินพ่วง
มันคุณดิ
คุณก็บ่มา
เพื่อเอาดินออกมาหลาย
ปิดตัวมา
เอามีดมาเจียนบ่
ดูครับ
มีเขาเขียนเอา เขียนเอา
อื้อหือ
เป็ดยิบออกให้ไว้ด้วยดิน
กำลัง เอา
เดี๋ยวไปไล่เดี๋ยวผมเด้อ
ดินออกนะครับ ก็
เอาไว้ให้ได้เลย
ผึ้งดินก็อย่างนี้นะครับ
บีกับบีอย่าไปบีไปไล่เด้อ บอกเก็บเฮ็ดป่ะ
เนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้รถนะ
เสร็จแล้วเอามีดมาแซ่ออกดีกว่าไอ้เป็ดเอามีดมาแซ่ออกดีกว่า
มีดที่ไหนเห็น
นี่กระเป๋านั่นอยู่กระเป๋าข้างหลังนั่น
มีดปาดเอา
ไม่เอาเพิ่งไว้ให้ดีแท้เลย
อย่าไปไล่อะไรเอาไว้ให้น้ำเนี่ยว่า
โอ้ ลูกน้อยยองว่า
ใช่เหรอคือบ่เห็นมีด
เบิ่ง
นั่นเฮ็ดอ่ะนี่
ก็ไปเห็นเท้านะ
เกียร์เบิดนี่เกียร์แตกเบิดนี่จ้านี่
นี่อยู่นี่
อืม
น้อยๆแง่แตกเบิดอ่ะ
มันกำลัง
อืม
แข็งดี
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
เนาะ
ถุงพอใส่บ่เอาอีก
มีเขาบอกคือแสบแท้
เอาจับเอาเอง
จับเอาเอง
เสียดเหี้ยอีกเด้ เอาลุงสันเอาใส่ตัวนี้เดี๋ยวแซ่
อืม
ดูครับโอ้โห
เหลือห้างหนึ่ง
ฉ่ำมาก
เอาเบิดอยู่บ่ เอาเบิดซะเนาะ
โรเบิร์ ตก็ไปกินข้าวก่อน ลุงสันเราหิวข้าวแล้ว
บ่มาอีกเลย สิไปเรียกของ
บ่มากับมือล้าง ทำนี้ซะก่อนห้างนั่นก็เอาไว้หันก่อนก็ได้เปิงถึงห้างนั่นมันมีกิน
เหลือห้างเดียว
หุ่มแท้รับรอง
ไม่หัวหน้า
เดี๋ยว คันข่อยว่างเดี๋ยวข่อยมาเอาเองก็ได้บ่ยากดอก
เห็นนะ
เห็นละเห็นหมองมันละ เอ้ยแตกแตก
เว้ยเด้เบิ่งโป่ง
เว้นแต่เผิงโพง
อยู่ไสผม
ทาง
น้องปิ่งอยู่ช่วงไดไอเป็ด
เห็นอยู่บ่ ทางสิน้ำต้นจาก ทางนี้ไปเห็นอยู่บ่
ไปหัวลงปิงยัง
บ้านหอด
ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ
ต่อไปทางนี้บ้านหอด
ก็ วันนี้ก็คง
อยู่ทางซ้ายทางขวา
เหนือทาง
หิวข้าวแล้วนะครับยังไม่หมดนะครับผมเดี๋ยววันหลังค่อยมาตีนะครับ
เหนือทาง เหนือทางเห็นพวกสี่ตัวอยู่หั่น
สวัสดีครับ
พวก